สวัสดีครับแฟนๆ The Lord of the Rings Online อันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่มันเข้ามาในสัปดาห์นี้นะ มีสัปดาห์เดียว คือมันมีแค่ประมาณอาทิตย์เดียวแล้วก็ไปเนี่ย ก็ Tresure Bugan กิจกรรมเหมือน หอบสมบัติ อ่ามันก็จะมีบอกเรื่องราวของมันนะว่า มี quest เออนี่เป็นมีวันด้วยถึงยี่สิบหก ยี่สิบหก อันนี้ก็เป็นของรางวัลนะแลกได้ อันนี้เป็น เอ็น พี ซี ที่ใช้แลกแต่ว่า เอ็น พี ซี เนี่ยเรา ไปเจอมันในดันก็ได้เราไม่จำเป็นต้องไปหามันในในเมืองนะ เราเปิดดันลงไปก็เจอเหมือนกันแลกได้เหมือนกัน ของรางวัลที่เราแลกมาแล้วก็คืออันนี้แลกไอ้เนี่ย เออ อันนี้จะมีดาบปักเอาไว้ที่กระเป๋า ส่วนอันนี้เป็นกระเป๋าธรรมดามีมีเงินอยู่ข้างใน อ่าก็ต่างกันแค่มีดาบปักกับไม่มีดาบปักแหละ มีสองแบบ สามสิบเหรียญแล้วก็เก็บเหรียญได้เต็มที่คือหกสิบนะเพราะงั้นเราก็ต้องแลกก่อนที่จะล้น อืมมีสัตว์เลี้ยงด้วยสี่ตัว อะไรเงี้ยส่วนไอเทมนี้ก็ เพิ่ม เพิ่มโอกาสเจอไอตัว monster ที่ชื่อบูแกนนี่แหละ ก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถ้ากดนี้ไปก็มีเวลานาทีครึ่งเออมีเวลาชั่วโมงครึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ อืม โอกาสเจอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามีเงื่อนไขคือ เวลาเรารับ quest มาแล้วสมมุติเราวิ่งเข้าไปเจอมันเนี่ย เราจะได้รับ quest เลยอัตโนมัติ อ่าแล้วก็พอเราฆ่ามันตายก็ต้องจับเวลาไว้ จับเวลาเป็นวินาทีเลยนะเพราะว่ามัน มันไม่ได้โชว์เวลาขึ้นมาว่าเราอีกเท่าไหร่ถึงจะได้รับ quest ใหม่มันไม่ได้โชว์ อ่ามันเราก็ต้องดูเวลาเอง ยิ่งละเอียดเป็นวินาทียิ่งยิ่งดีเลย อ่าเพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราลงไปแล้วลงดันไปแล้วนะเราไปเจอมัน โดยที่เรา ยังติด cooldown quest ของเดิมอยู่ห้านาทีเนี่ยยังไม่ถึงห้านาที มันก็จะ เจอมันเจอเจอไอ้ตัวนี้เหมือนกันนะแต่ไม่ได้รับ quest แล้วก็จะไม่ได้เหรียญ คือต้องมี quest ด้วยถึงจะได้เหรียญ อ่าพอเราฆ่ามันเราจะได้เหรียญสองเหรียญ จะเหรียญอย่างเงี้ยเหรียญบูแกนสองเหรียญนะ ก็คือต้องฆ่ากี่รอบต้องฆ่า เอ่อ ประมาณสิบห้ารอบมันจะได้อันนี้ได้กระเป๋านะสิบห้ารอบ อืมอันนี้มันก็จะมีบอกว่า Treasure Bugan ก็จะมีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะที่จะเจอครับ ใช้ Scale Instant ก็คือพวก Instant ที่สามารถปรับเลเวลได้แหละ Scaling เนี่ย โอกาสเจอ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่เกิดว่าเรากด เอ่ออันนี้ไปนะ Lucky Feather เนี่ยก็จะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือเจอทุกรอบ แต่ความจริง เจ็ดสิบห้า ก็ถือว่าสูงนะ ถ้าเราไม่เจอเราก็เปิดใหม่นั่นเองก็ไม่เป็นไรเปิดใหม่ก็ได้ ส่วนดันไหนที่เราเจอแล้วก็เจอจุดเดิมแหละ มันจะอยู่ในดันนั้นจุดเดิมๆตลอดเวลา เนี่ยก็บอกว่าถ้าเราเข้าใกล้ มันก็จะ auto เลยนะ quest เด้งขึ้นมา auto เลย แล้วก็ให้ฆ่าภายในหกสิบวิ อ่าถ้าฆ่าไม่ทันมันก็จะไปอ่ะแล้วก็อดอดอ่าอดไอเหรียญอ่ะ ก็บอกงี้นะ cooldown ห้านาทีเนี่ยเหมือนที่ที่เราบอก เนี่ยแต่มันไม่ได้โชว์ cooldown เห็นไหม มันแย่ตรงนี้แหละ แย่ที่มันไม่โชว์ cooldown เนี่ย no visual indication อ่ะคือไม่มีการแบบ ชี้ cooldown ให้ให้เห็นว่า ห้านาทีมันหมดหรือยังไงเราก็ต้องจับเวลาเอง เนี่ยถ้าเราเจอมันโดยที่เราไม่มี quest เราฆ่ามันก็จริงแต่ว่าก็ไม่ได้เหรียญ no reward อ่า อันนี้ก็เป็นรายชื่อของ instance ทั้งหมดที่มันจะสามารถเจอมันได้นะเนี่ยมันก็จะบอกตำแหน่งเช่น แต่อันที่เราเจอคืออันเนี้ยที่เราชอบลงคืออันที่ชื่อ Sword Hall นะ ไหนวะ เออ เออนี่ Sword Hall อันเนี้ย Sword Hall นี่คือเปิดดันปั๊บก็เข้าไปเลยเข้าไปอยู่ตรง อยู่ตรงหน้านัสกูลพอดีเข้าไปลึกสุดก็เจอมันพอดีเลยนะ ดันนี้ง่ายสุดแล้วเพราะว่าไม่ต้องไม่ต้องข้ามมอนเลยวิ่งปุ๊บเจอปั๊บถึงเลย แต่ว่า ต้องให้มันห้านาทีนะถ้าเราเข้าไปถึง สี่นาทีสามสิบวิอย่างเงี้ยแล้วเราไปเจอมันก็ไม่ได้นะ เออเพราะงั้นดันนั้นเปิดไปก็ก็ฟรีไป เราก็ต้องกะเวลาให้มันแบบห้านาทีเลยนิดนึงอะไรเงี้ยเออแบบ ยิ่งยิ่งเป๊ะยิ่งดีอ่ะห้านาทีเลยนิดนึงก็ได้ แล้วก็ไปเจอมันก็จะได้ quest ออกมา อืมก็เอาแค่ดันเดียวนี่แหละเอาดันเนี้ยพอครบห้านาทีก็ลงใหม่ ง่ายๆเอาดันดันเดียวเลยเพราะดันนี้ง่ายสุด ส่วนเอ่อเวลาเปิดดันนะมันจะบอกว่า ต้องต้องเปิดเท่ากับเลเวลของเรานะเดี๋ยวตรงนี้มีเขียนอยู่ The scale The scale instance เนี่ย เราต้องเปิดเท่ากับเอ่อเลเวลของตัวละครเราหรือว่ามากกว่า อืม ก็คือสมมุติว่าเราเลเวลหนึ่งหนึ่งร้อยสมมตินะเราเลเวลหนึ่งร้อย เราก็ต้องเปิดดันเลเวลหนึ่งร้อย ขึ้นไป หนึ่งร้อยก็ได้หรือหนึ่งร้อยขึ้นไป เออแต่ห้ามห้ามเปิดเก้าเก้า อันนี้เป็นความหมายของมันนะ แต่ถ้าเราร้อยสี่สิบแล้วก็เปิดร้อยสี่สิบไงก็สุดแล้วเท่านั้นแหละ อ่า ก็แนะนำให้ลงซอสฮอ ซอสฮอแล้วก็เลือก instant เท่ากับเลเวลเรา อืมนี่แหละเพื่อได้ อืมแต่ดันดันห้ามต่ำกว่านะต่ำกว่าไม่ได้นะต้องเท่ากับเราหรือว่ามากกว่าเราเท่านั้นมากกว่าเลเวลเรานะเท่ากับเรา โอเคครับคลิปนี้ก็ สั้นๆง่ายๆ สำหรับ บูแกนนะ นี่ดูรูปหน่อยเออบูแกน หมดวันที่ยี่สิบหก โอเคครับเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป